นี่สี่เนาะ
สี่เมื่อกี้รู้แล้วก่อนก่อนจะไปที่นึกออกแล้วอะไรคืออยู่ดีก็นึกขึ้นมาได้ว่า
นึกออกว่า
อันนี้จิกตัวเองว่าจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่ชาวีอ่ะถามหมอแม่ว่าหมอแม่มีแฟนไหมอ่ะแล้วหมอแม่บอกว่าชอบคนนั้นไงที่อยู่ข้างหญิงย่าแล้วเป็นพี่แมวอ่ะ
อ่า อือฮึ อ่าฮะ
แล้วจากนั้นมาเหมือนก็ไม่เคยแบบ
อ๋อไม่เคยถามอีกเลยว่าชอบคนนั้น
แตะเรื่องนี้อีก ใช่แล้วก็ไปแบบโยโอนไปทางอารยาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงใครโอนไปทางอารยา
หมายถึงว่าก็กลายเป็นว่าชาวีก็จะไปหึงว่าแบบพี่หมอแม่ไปชอบอารยาไง
อ๋อทั้งที่จริงๆชาวีควรจะเข้าใจว่าพี่หมอแม่ชอบพี่แมวอยู่
ครั้งแรกอ่ะ ในรับรู้แรกอ่ะชอบแมวก็อาจจะต้องเคลียร์ก่อนหรืออะไรก็ตามว่า
อ๋อโอเค
อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้ยมีแบบว่า
นึกตัวเอง
ย้อนระลึกอ่ะ
ใช่ว่ามันว่าแบบเอ๊ะมาหึงนี่แล้วแสดงว่าแล้วอันนั้นแสดงว่ามันแค่กลายเป็นมุกไง
อ่า
คือจริงๆในทางเรามันเป็นมุกแต่ว่าในความในชาวีอ่ะ
มันเป็นบู๊แต่ว่ามันต้องเคลียร์ของตัวละคร
มันเข้าใจไปแล้วว่าอ๋อหมอแม่เคยชอบอีพี่แมวอะไรอย่างงี้เห็นไหม
ใช่ ขอบคุณค่ะ
แฟร์สุดอ่ะพังเดี๋ยวพังกว่านี้อีก <laughs> ไปสิมา
อ่ะ เจอต่อเลยเบรกสี่มาเบรกสี่ตอนสี่
อันนี้มันจะขยี้แบบ หมอแม่กับ
เออ อันนี้หนังเงียบเหรอหรือเราไม่ได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยวดู ไม่เสียงยังไม่มา
เพลงใครเพลงเขาเองปะ
ซิงเกิลใหม่นาง
เออ
น้องอริยาของพี่
พี่ปิ๊งแบบอ้าวเลย ฉันอยู่ในเหตุการณ์ มันสั่ง
โอ้โหให้ทั้งคุกเลยมั้งเนี่ย
ได้หมดเลย
อกหักมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่เพราะว่าตอนนั้นเดี๋ยวเล่าทีหลัง
มันเจ็บ
พอเห็นบ่อยก็จะยิ่งขัดใจนะ
ว่าจะลงกระเดือกแล้วอะ
อันนี้มันหลบเหมือนหลบกระสุนน่ะ
ไปทั้งใจ เจ็บจนไม่มีที่ให้เจ็บ
โอ้ยหมอพี่หมอ อ่าสายเข้าเหรอ
เจ็บจนอยากจะ
<laughs> พี่หมอมีคนโทรมา
สวัสดีครับ
เออคัดอารมณ์ได้
ครับ
เก่งเก่ง
ครับไม่ใช่ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> แล้วโทรผิดด้วย
ครับ
ต้องร้องต่อนะร้องไห้ต่อ
โทษพี่
เพลงต้องขึ้นต่อ
ทำไมชีวิตเรามันถึงได้รันทดแบบนี้
จะเป็นเพลงนี้ไปเลย
จะสุขก็สุขไม่ได้ จะเศร้าก็เศร้าไม่สุด ทำไม
แต่ช่วงที่กลับมา turn อันหลังก็น่าจะเป็นภาพเฟรมเนี้ย
คืนนี้แหละ
เพราะเฟรมกว้างมันเห็นไม่ชัดอ๋อ
เราจะต้องเข้าไปในห้องบุงา และหาหลักฐานในห้องนั้นให้ได้
อันนี้นางชอบพูดในใจ
อ่า
ถ้าจะจับสังเกตได้นะ
อ๋อเหรอแต่ถ้าเสียดสีจริงให้นางพูดออกมาเลยเนาะ เป็นละครที่
อารยาจะพูดออกมาแต่นางจะพูดในใจ
คุณหมอฮะ
เกลียด
คุณหมอเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
การใช้มือมาก
ใส่ขี้มูกด้วยแล้วใส่กางเกงต่อ
เปล่า ฉันแพ้อากาศนิดหน่อยอะ
เก็บไม่อยู่เก็บไม่อยู่
ก็ได้ ฉันอกหักนะไพโรจน์
ฟังผมนะฮะ หมอเป็นคนดี ผมเชื่อว่าอีกไม่นานอ่ะ จะต้องมีผู้หญิงที่รักหมอแน่ๆฮะ
แล้วประกาย
หมอแม่ หมอฟังผมหรือเปล่าฮะ
โฆษณาแบบโฟมล้างหน้าอะไรได้เลย
หมอเป็นไรป่ะฮะ
เปล่าครับ
เฮ้ยนี่แหวนหล่นออกมานะตั้งใจเปล่า
งั้น เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะฮะ ผมไม่กลัวละ
ไอ้พ่อหน้าอยู่ในกล้องนี่แบบ
อันแต่นี้ไม่ช็อต
ไม่ช็อต
เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เขาเจอจริงๆก็ไม่ช็อตถูกไหมเขาแค่ถามว่ามือนิ่ม
นี่นายกินเวย์โปรตีนเสริมกล้ามเนื้ออกแล้วใช่ไหม ใหญ่ดีนะ
เดี๋ยวนะ ฉัน
ยืนอ่ะ
ขอตัวไปดายาก่อนแล้วกันนะฮะ
เลยถ้าโบกมือแบบไม่ต้องพูด
รีบไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลพอดีเลยนะครับ
<laughs>
กามเทพจ๊ะคุณชาวีเขาช่างร้ายกาจเหลือเกินอะ ทำไมเขาถึงได้ทำกับฉันแบบนี้อะ
ชอบมาระบายนะ
จิตใจของเขาทำด้วยอะไรอะ ทำไมเขาถึงได้ทำกับฉันขนาดนี้อะ
เขาทำอะไร
ชลลี่เหรอ
เสียงนั้นก็ชัด
อย่าเพิ่งไป บอกก่อนพี่ชาวี ชาวีเขาทำอะไรเธอ
เดี๋ยวนะ ออกมาเถอะชลลี่
ว้านี่สนุกเลยอ่ะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมเหรอ พี่ชาวีเขาทำอะไรเธองั้นเหรอ
เขาจูบฉันน่ะ
จูบ ทำไมอ่ะ
ฉัน ไปจูบเขาก่อน
พีกว่า นี่หรือว่า เธอกับพี่ชาวี ชอบกันอย่างนั้นเหรอ
บ้าสิ มันก็แค่เป็นเรื่องเข้าใจผิดอ่ะ เขาก็แค่ต้องการจะแก้แค้นฉันอ่ะ
แต่เชอรี่ก็เคยทัก
อารยา
ทีหนึ่งแล้วนะ
ฉันว่านะ
จำได้ใช่ไหมแป๊บนึงนะ
พี่ชาวีอ่ะ เขาต้องชอบเธอแน่เลยอ่ะ
ช่วงที่อารยาเปลี่ยนลุคจำได้ปะ
ไม่จริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เขาใครครับคลานะ
ก็แล้วแต่นะ แต่ฉันอยากให้เธอลองทบทวนดู เรื่องเนี้ย ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเธอสองคนหรอก
อารยา คุณอยู่แถวนี้หรือเปล่า
พี่ชาวี นี่
ไม่รู้ว่าจะตบ
เป็นไหนของเขากันนะ
เห็นไหม พี่ชาวีออกมาตามหาเธอ ดูจากสีหน้าแล้วฉันว่าพี่ชาวีกำลังรู้สึกผิดแล้วก็อยากจะปรับความเข้าใจกับ
ปุกกี้แสงนี้สวยนะ
ใช
เธออยู่นะ
ฉัน่อยากจะบอกนาง
เธอลอง เนียนๆออกไปดูมา
อันเนี้ยผิวสวยมากแล้วผมลงตัวด้วย
เออ
เร็ว
แสงหน้าบ้านน่ะสวย
ชาวี
แต่นึกย้อนไปถึงตอนส่องกระจกคู่กัน
ตามหาใครอยู่เหรอคะ ตามหาดีดี้อยู่ใช่ไหม
โหพร้อมนอนเนาะ
สงสารน่ะไอ้ต้องโดนยุงกัดระเบิดแน่
ใช่
เมื่อคืนน่ะดีดี้เมามากเลย จำอะไรไม่ค่อยได้อ่ะ แต่ดีดี้เนี่ย ยังจำฉากเล่าร้อน ในงานเต้นรำของเราทั้งสองได้เป็นอย่างดี
ที่นางจูบอะเนาะ
รสจูบของคุณเนี่ย ยังติดลิ้นของดีดี้อยู่เลยอ่ะ ดีดี้ร้อนอ่ะ เราไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่า
อืม
แต่สระบ้านเราเป็นสระน้ำอุ่น
ถ้าอย่างนั้น เราก็ไปหาที่เปลี่ยวๆเดินเล่นกันดีกว่า
เกลียดคำ
ชุดนี้น่ะเหรอ
สมาธิแมงเดียว
อะไรนะ
ว่าอะไรนะ
ใช่มันได้แบรนด์เนี่ย
อะไรอ่ะ
พูดว่าอะไรอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะดีได้ไหม ดูอีกรอบดีฟังไม่ทันจริงๆตั้งแต่ที่ชาวีพูดแล้ว
ใช่มันได้แบรนด์เนี่ย
ขออีกรอบสิ
มาก่อนได้เหรอเปิดได้เหรอ
ได้ดิได้ดิได้ปะ ได้ขอฟังสั้นๆ เดี๋ยวอินเสิร์ตก็ได้
เหรอ
สมาธิแมงเดียว
ชาวีพูดว่าอะไรก็ยังไม่ได้ยินอ๋อชาวีพูดด้วย
ชุดนี้เนี่ยเหรอ
ชุดนี้เนี่ยเหรอ
เออไปเดินที่เปลี่ยวๆกันชุดนี้เนี่ยเหรอแล้วเดี๋ยวนี้ก็ชื่อแบรนด์เนี่ย
อ่าฮะ
อ่ะขอฟังอีกทีนึง
อีกที นี่มันก็มีปัญหามันก็เป็นปัญหาไปแล้ว
เราก็ไปหาที่เปลี่ยวๆเดินเล่นกันดีกว่า
ชุดนี้น่ะเหรอ
สมาธิแมงเดียว
อะไรอ่ะ
ฉันมันได้แบรนด์เนี่ยอะไรอ่ะพูดว่าอะไรอ่ะตอนผมไม่ได้เขียนตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่แบบนี้ฉันไม่ได้เกิดอะไรในสิ่งนี้ไม่ได้อะไรฉันไม่รู้
ไปเดินที่เปลี่ยวๆกันเถอะชุดนี้เนี่ยเหรอ
ฉันไม่ได้ไปเนี่ยหยอก
ฉันมันได้แบรนด์เนี่ย อ่ะส่งมาว่าดีดีพูดอะไร คอมเมนต์ใต้ YouTube มาฉันมันได้แบรนด์เดียว
เข้าไปดูนะเข้าไปดูนะไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะถามไอซ์เดี๋ยวพี่ไลน์ถามไอซ์แต่ไอซ์จำไม่ได้แน่อะว่าพูด
ฉันมันได้แบรนด์เดียวอ่ะพักเถอะ เดี๋ยวพักแล้วถ้างงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกสุดท้ายของตอน 4 นะ
ได้แล้วมาติดต่อกันนะครับ
ฉันมันได้แบรนด์เดียว
อะไรอ่ะ